สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแก้วนะคะ และในวันนี้ค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องวันปิยมหาราช ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกๆปี แต่เอ๊ะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมซึ่งเป็นวันปิยมหาราช เป็นวันสำคัญอย่างไรนะ แล้วสมเด็จพระปิยมหาราชคือใคร เด็กๆอยากทราบไหมคะ ถ้าอยากทราบ นั้นตามครูแก้วมาเลยนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ตามมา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 
พระปิยมหาราช มีชื่อเต็มๆนะคะว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านนะคะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยลำดับที่ห้าค่ะ หรือว่าในรัชกาลที่ห้านั่นเองค่ะ แต่ว่าเด็กๆจะเรียกว่าในหลวงรัชกาลที่ห้าก็ได้ค่ะ พระองค์ท่านนะคะทรงเป็นที่รักของพระสงฆ์นิกรทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะ จึงได้รับการถวายพระราชสมัญญานาม หรือว่าได้รับการตั้งชื่อที่มีผู้ยกย่องหรือว่าตั้งให้นะคะว่าสมเด็จพระปิยมหาราช ซึ่งมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนนั่นเองค่ะ แต่เมื่อพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระปิยมหาราชนะคะก็ได้ทรงเสด็จสวรรคตหรือว่าเสียชีวิตนะคะ จึงมีการกำหนดให้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกๆปีนะคะ คือวันปิยมหาราชค่ะ ซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญของประเทศไทยมากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ประชาชนชาวไทยนะคะ ได้ระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าพระปิยมหาราชค่ะ และยังมีการกำหนดให้เป็นวันหยุดราชการของชาวไทยด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพระราชกรณียกิจนะคะ นั่นก็คืองานต่างๆที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าทำนะคะ อย่างแรกนั่นก็คือการเลิกทาสค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆเคยเห็นไหมคะ อ่า พระองค์ท่านนะคะ ทรงสั่งให้มีการเลิกทาสตั้งแต่ในสมัยนั้นเลยค่ะ ต่อไปอย่างที่สองนั่นก็คือพระองค์ท่านนะคะ ทรงโปรดให้มีการสร้างโรงเรียนขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่นำการไฟฟ้าต่างๆนะคะ เข้ามาสู่ประเทศไทยเพื่อที่จะให้ประชาชนชาวไทยนะคะ มีไฟฟ้าใช้ตามบ้านเรือนค่ะ อ่า นี่ก็เหมือนกันนะคะ มีการขุดคลองประปานะคะ เพื่อที่จะให้อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนชาวไทยได้มีน้ำกินน้ำใช้ค่ะ อย่างต่อไปนะคะนั่นก็คือการธนาคารค่ะเด็กๆ เมื่อสมัยก่อนนะคะ ธนาคารแรกนะคะ ชื่อว่ากองคลังมหาสมบัตินะคะ แต่พอมาในปัจจุบันนะคะ ตอนนี้กองคลังมหาสมบัตินะคะ ก็กลายเป็นธนาคารออมสินนั่นเองค่ะ ต่อไปนั่นก็คือ พระองค์ท่านนะคะ ทรงใส่ใจในด้านสาธารณสุขมากๆค่ะ จึงจัดตั้งให้มีโรงพยาบาลนะคะ เพื่อที่จะรักษาผู้ป่วยค่ะ อย่างต่อไปนะคะ นั่นก็คือ รถไฟค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ อ่า เคยขึ้นกันไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ รถไฟนะคะ ก็เกิดขึ้นมาเมื่อสมัยในรัชกาลที่ห้านะคะ พระปิยมหาราชนะคะ ทรงเป็นผู้นำรถไฟนะคะ เข้ามาในประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือไปรษณีย์ของไทยค่ะเด็กๆ อ่า ทำหน้าที่ในการรับส่งต่างๆนะคะ จะให้ความสะดวกในการรับส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆ ไปได้ที่ไปรษณีย์ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ในหลวงรัชกาลที่ห้า หรือพระปิยมหาราช ทรงพระปรีชาสามารถมากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคะ ในประเทศไทยได้ทรงมีพระบรมรูปทรงม้าในรัชกาลที่ห้าด้วยนะคะ เด็กๆสามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ให้พาไปกราบไหว้ขอพรได้ที่พระที่นั่งอนันตสมาคม พระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานครได้นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย